สวัสดีครับแฟนหมัดมวยทุกท่านครับวันนี้มาพบกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกมวยไทย7สีในประจำวันอาทิตย์ที่ 14 พฤศจิกายน 2564 ครับอาทิตย์นี้เป็นคิวของมวยรอบปูนเสือนะครับสาย C กลุ่มที่ 3 คู่มวยนี่จัดไว้ในรายการเลยนะครับเดี๋ยวมาดูคู่มวยที่จะขึ้นชกในวันอาทิตย์นี้กันก่อนครับเริ่มต้นกันที่คู่ที่ 1 ของรายการเปิดหัวคู่แรกครับจะชกกันที่พิกัด 114 ปอนด์เป็นมวยรอบปูนเสือนะครับเป็นการพบกันระหว่างวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีครับจะพบกับเพิงพระการสอสราชีพต่อด้วยคู่ที่ 2 ของรายการครับจะชกกันที่พิกัด 114 ปอนด์เป็นมวยรอบปูนเสือนะครับผู้ชนะเข้าสู่รอบ 8 คนต่อไปครับเป็นการพบกันระหว่างไฟพิฆาตสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนจะพบกับเกาะเต่าเพชรสมนึกส่วนคู่รองของรายการครับจะชกกันที่พิกัด 126 ปอนด์แก้มือร้างตากันอีกครั้งเป็นการพบกันระหว่างมังกรทองสิทธิ์นายกทวีปตพงศ์จะพบกับวินมรัตนบัณฑิตและคู่เอกนำรายการครับจะชกกันที่พิกัด 135 ปอนด์นักรบเฟเทคครับวันนี้ต้อนรับกันมาเยือนกิ่งซางเล็กต่อหลัก 2 ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกมวยไทย7สีฝากแฟนหมัดมวยทุกท่านครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพร้อมแล้วไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยกันเลยครับ มาดูกันที่คู่ที่ 1 ของรายการครับเปิดหัวคู่แรกจะชกกันที่พิกัด 114 ปอนด์ครับคู่นี้เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 21 นะครับสาย C กลุ่มที่ 3 ผู้แพ้นี่ตกรอบเลยนะครับ ส่วนผู้ชนะนี่ไปรอพบผู้แพ้ของคู่ที่ 2 นะครับมาดูทางฝั่งวุฒิกรกันก่อนครับวุฒิกรส่วนน้ำทันคีรีหรือวุฒิกรปอเพชรศิรินักชกวัย 16 ปีครับมวยจากอำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่วุฒิกรนี่เป็นมวยขวานะเก่าเกมตั้งรับจับทางครับเตะขาต่อยหมัดครบเครื่องแข้งขวาเตะได้แม่นนะครับเตะได้แรงรวดเร็วครับดักเตะดักแทงศอกฟันอันตรายนอกได้ในดีเลยนะครับวงในมีลูกขวางหน้าไล่แขนยัดเข่าปั้มแทงแรงเลยนะแข็งแกร่งแข็งแรงครับหลักเหลี่ยมไหวพริบ IQ มวยนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ฟอร์มช่วงหลังของวุฒิกรครับมีชนะคะแนนจิ๊บจ้อยเพชรหนองจิกครับที่หาดใหญ่สงขลาจากนั้นมาแพ้คะแนนกับช้างมงคลหลังพระจันทร์แกลเลอรี่ครับที่หาดใหญ่สงขลาและล่าสุดเข้ามาชกมวยรอบปูนเสือครับมาแพ้คะแนนให้กับเจ้าเกาะเต่าเพชรสมนึกที่เวทีมวยช่อง7สีครับส่วนคู่ชกของวุฒิกรในวันนี้ครับเป็นเจ้าเพิงพระการสอสระชีพนะครับวันนี้ใช้สิทธิ์ตัวสำรองแทนเจ้านรงเดชทรงเดชรถบ้านครับเพิงพระการครับหรือเจ้าเพชรแมงป่องสิทธิ์สอดสิงห์ครับนักชกวัย 17 ปีมวยจากอำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับเพิงพระการนี่เป็นมวยขวานะอาวุธหลากหลายเชิงชกดีอ่ะฝีมือครบเครื่องคล่องเลยประเภทตั้งรับจับทางครับเตะขวาต่อยขวาซ้ายหน้านี่ออกได้แม่นนะครับดักเสียบดักแทงมีโต้มีเถียงตลอดอ่ะใกล้ๆมีศอกสับศอกฟันที่อันตรายนะสามารถพลิกเกมได้ตลอดอ่ะออกแล้วหวังผลได้เลย วงในนี่จับล็อกลัดไล่แขนครับขวางหน้าค้ำแทงเด้งตีสู้หลักเหลี่ยมมวยนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับฟอร์มช่วงหลังของเพิงพระการครับมีชนะคะแนนคทาเพชรสิงห์มาวินครับที่เวทีมวยราชดำเนินจากนั้นมาชนะน็อกยก 3 เสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังครับที่เวทีมวยราชดำเนินและล่าสุดมาสะดุดแพ้คะแนนให้กับเจ้า เดชสุพรรณนุ้ยสี่มุมเมืองครับในศึกพลังใหม่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับคู่ที่ 1 ของรายการครับพิกัด 114 ปอนด์เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 21 สาย C นะ ผู้แพ้นี่ตกรอบเลยนะครับส่วนผู้ชนะได้ไปต่อนะครับคู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้ววันนี้ครับผมชอบไปทางฝั่งเจ้าวุฒิกรนะผมมองว่าเป็นมวยที่อาวุธถือว่าหลากหลายครบเครื่องคล่องเลยเก๋าเกมครับเตะหนักต่อยแรงนอกได้ในดีอ่ะสายหน้านี่ออกได้แม่นออกได้แรงนะ โดนต่อโดนบทเบียดเสียดสีกันไปแล้วครับทีต่อทีมากยกมองว่าจะใช้จังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือมวยกินเหลี่ยมกินทรงความคล่องแคล่วว่องไวอ่ะทีต่อทีโดนต่อโดนมองว่าน่าจะดูดีกว่าคู่ชกในวันนี้นะครับคู่ที่ 1 ของรายการครับผมออกชอบไปทางฝั่งวุฒิกรส่วนน้ำทานคีรีครับดูว่าจะชนะเพิงพระการสอสระชีพ มาต่อที่คู่ที่ 2 ของรายการครับจะชกกันที่พิกัด 114 ปอนด์เป็นมวยรอบปูนเสือสาย C ผู้แพ้นี่ไปพบผู้ชนะของคู่ที่ 1 นะครับส่วนผู้ชนะนี่เข้าสู่รอบ 8 คนต่อไปครับมาดูทางฝั่งฝ่ายพิฆาตกันก่อนครับฝ่ายพิฆาตศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนักชกวัย 18 ปีมวยจากอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรครับฝ่ายพิฆาตนี่เป็นมวยขวานะประเภทหมัดหนักอาวุธหนักแรงเลยเปิดเกมสู้ครับเดินชนเตะขาเจาะยางอันตรายครับหมัดต่อยแรงออกได้คมนะต่อยล่างสลับบนต้นๆนี่ได้ลุ้นตลอดการแลกการส่วนครับหัวจิตหัวใจดีวงในมีไล่แขนค้ำหน้ายัดเข่าเด้งตีสู้ดุดันนะครับศอกสับศอกฟันนี่อันตรายเลยฟอร์มช่วงหลังของฝ่ายพิฆาตมีชนะน็อกยก 2ยอดมนุษย์นายกเอท่าสาราครับที่เวทีมวยลุมพินีจากนั้นครับมาชนะน็อกยก 4ณรงค์เดชทรงเดชรถบ้านที่ช่อง7สีและล่าสุดครับเข้ามาชกมวยรอบปูนเสือครับมาชนะน็อกยก 3ณรงค์เดชทรงเดชรถบ้านที่ช่อง7สีครับฟอร์มช่วงหลังนี่ถือว่าสดเหลือเกินสดเหลือหลายสดจากไร่เลยนะครับชนะน็อกมารวดเลยนะโดยที่3ไฟต์หลังนี่ชกแค่9ยกเองนะครับส่วนคู่ชกของฝ่ายพิฆาตในวันนี้ครับเป็นเจ้าเกาะเต่าเพชรสมนึกครับเกาะเต่านักชกวัย 16 ปีมวยจากอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเกาะเต่านี้เป็นมวยซ้ายนะครับดุดันพันแกร่งเลยนะอาวุธหนักแรงครับออกเป็นชุดเดินบู๊สู้ดีอ่ะมีทุกลูกเลยนะเตะหนักต่อยแรงหมัดซ้ายต่อยหน้าต่อยท้องครับโต้ทุกดอกเถียงทุกเม็ดแข้งซ้ายเตะได้แม่นครับใกล้ๆมีศอกสับศอกฟันที่อันตรายด้วยวงในนี่ถือว่าจับล็อกลัดมัดตีเหนียวแน่นเลยนะครับเด้งตียัดเข่าเด้งแทงแรงอ่ะถือว่าดุดันได้ลุ้นตลอดครับฟอร์มช่วงหลังของเกาะเต่าครับมีชนะน็อกยก 4 พระแสงเล็กสอโชคมีชัยที่ช่อง7สีจากนั้นมาชนะคะแนนไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่างที่ช่อง7สีและล่าสุดครับมาชนะคะแนนวุฒิกรส่วนน้ำทานคีรีครับที่ช่อง7สีในมวยรอบปูนเสือนะครับฟอร์มช่วงหลังถือว่าสดจากไร่เช่นเดียวกันครับคู่ที่ 2 ของรายการพิกัด 114 ปอนด์เป็นมวยรอบปูนเสือนะผู้ชนะเข้าสู่รอบ 8 คนต่อไปนะครับส่วนผู้แพ้ไปพบผู้ชนะของคู่ที่ 1 ครับ คู่ที่2ครับเปรียบเทียบกันไปแล้ววันนี้ครับผมชอบไปทางฝั่งเจ้าเกาะเต่านะผมมองว่าเป็นมวยที่อาวุธหนักแรงครับเตะหนักต่อยแรงเดินบู๊สู้ดีอะดุดันเลยนะพันแกร่งเลยอาวุธนี่ถือว่าหลากหลายครบเครื่องคล่องเลยหัวจิตหัวใจดีด้วยท่าถนัดมวยนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับประเภทปอดใหญ่ปลายแรงอะดุดันยัน5ยกมองว่าโดนต่อโดนบทเบียดเสียดสีกันไปแล้วทีต่อทีน่าจะดูดีกว่าคู่ชกในวันนี้ครับคู่ที่2ของรายการผมออกชอบไปทางฝั่งเจ้าเกาะเต่าเพชรสมนึกครับดูว่าจะชนะฝ่ายพิฆาตสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนครับ มาถึงคู่รองของรายการครับจะชกกันที่พิกัด126 ปอนด์แก้มือร้างตากันอีกครั้งนะครับมาดูทางฝั่งมังกรทองกันก่อนครับมังกรทองสิทธิ์นายกทวีปตะพงครับนักชกวัย 23 ปีมวยจากอำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับมังกรทองนี่เป็นมวยขวานะเตะหนักต่อยแรงเตะขวาต่อยขวาครับวงนอกมีแข้งขวาคอยเตะสกัดอ่ะสายหน้าออกได้ดีนะครับตั้งรับจับทางนะรอบวกรอสวนเก็บกันบังโต้โต้หนักสวนคืนแรงวงในนี่ถือว่าอาชีพหลักเลยนะครับล็อกลัดมัดตีขวางหน้าเด้งแทงแรงครับยัดเข่าดีนะศอกสับศอกฟันอันตรายครับมีโต้มีสวนตลอดฟอร์มช่วงหลังของมังกรทองครับมีแพ้คะแนนให้กับเพชรอัศวินมรัตนบัณฑิตที่ช่อง7สี จากนั้นครับมาชนะคะแนนงาเทาปวราลักษ์ที่ช่อง7สีและล่าสุดมาชนะคะแนนพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ที่ช่อง7สี ส่วนคู่ชกของมังกรทองในวันนี้ครับเป็นคู่ปรับเก่านะครับนั่นก็คือวินมรัตนบัณฑิตครับหรือเจ้าเพชรอัศวินเดิมนะครับวินนักชกวัย 21 ปีครับมวยจากอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิวินนี่เป็นมวยขวานะเก๋าเกมตั้งรับจับทางครับเตะขาต่อยหมัดครบเครื่องอ่ะแข้งขวายาวนี่ออกได้แม่นนะครับเตะได้แรงรวดเร็วครับดักเตะดักแทงดีนะศอกฟันอันตราย วงในนี่ถือว่าจับล็อกลัดมัดตีเหนียวแน่นเช่นเดียวกันนะครับขวางหน้ายัดเข่าปั้มแทงแรงอ่ะแข็งแกร่งแข็งแรงครับหลักเหลี่ยมไหวพริบมวยนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ฟอร์มช่วงหลังของวินครับมีชนะคะแนนมังกรทองสิทธิ์นายกทวีปตะพงครับที่ช่อง7สีจากนั้นไปแพ้น็อกยก3ครับให้กับแมกนัมเกียรติชัชนันครับที่เวทีมวยลุมพินีและล่าสุดครับไปชนะคะแนนเพชรมรกตสิทธิ์นายกทวีปตะพงที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ คู่ที่3ครับรองคู่เอกของรายการพิกัด126 ปอนด์แก้มือร้างตากันอีกครั้งนะครับหลังจากที่ทั้งคู่นั้นเคยใช้บริการกันมาแล้ว1ครั้งครับเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเป็นทางฝั่งเจ้าวินนะครับบทเบียดชนะคะแนนมาในวันนั้นวันนี้มาแก้มือล้างตากันอีกครั้งเปรียบเทียบกันไปแล้วผมยังชอบไปทางฝั่งเจ้ามังกรทองนะมองว่าเป็นมวยที่อาวุธถือว่าครบเครื่องเลยนะครับนอกได้ในดีนะตั้งรับจับทางเชิงชกถือว่าดีเลย วงในจับล็อกลัดมาตีแข็งแกร่งแข็งแรงเหนียวแน่นเลยดันแทงเด้งตีสู้บทเบียดเสียดสีกันไปแล้วทีต่อทีมากยกน่าจะใช้จังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือมวยครับคอยโต้หนักสวนคือแรงๆกินเหลี่ยมกินทรงอ่ะมากยกกันไปแล้วน่าจะดูดีกว่าคู่ชกในวันนี้นะครับคู่รองของรายการผมออกชอบไปทางฝั่งเจ้ามังกรทองสิทธิ์นายกทวีปตะพงครับดูว่าจะชนะวินมรัตนบัณฑิตครับ มาถึงคู่เอกนำรายการมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์นี้ครับจะชกกันที่พิกัด 135 ปอนด์ มาดูทางฝั่งนักรบกันก่อนครับนักรบ เฟเทคครับหรือเจ้าแก่นสวนเดิมนะครับนักชกวัย 23 ปีมวยจากอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับนักรบนี่เป็นมวยขวานะเปิดเกมสู้อาวุธหนักแรงครบเครื่องครับท้าดวลชวนแรกเตะหนักต่อยแรงแข้งขวาเตะนำแรงครับเตะแล้วแช่เตะแล้วคานะหมัดขวาต่อยได้แม่นครับก่อนจับตีมีศอกสับศอกฟันอันตราย วงในมีลูกไล่แขนครับค้ำหน้าเด้งตีสู้เด้งเสียบหนักแรงนะบูสู้ดีแข็งแกร่งแข็งแรงเลยหัวจิตหัวใจดีด้วยได้ลุ้นตลอดครับฟอร์มช่วงหลังของนักรบครับมีชนะคะแนนลุ่งแสงตะวันสอพาราชที่จังหวัดนนทบุรีจากนั้นมาชนะคะแนนลุ่งแสงตะวันสอพาราชที่เวทีมวยลุมพินีย้ำแค้นไปอีกครั้งและล่าสุดครับไปสะดุดแพ้คะแนนให้กับมาเทียสเซเว่นมวยไทยครับที่จังหวัดบุรีรัมย์ ส่วนคู่ชกของนักรบในวันนี้นะครับนั่นก็คือกิ่งซางเล็กตอหลัก2ครับกิ่งซางเล็กนักชกวัย 20 ปีมวยจากอำเภอปักโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์กิ่งซางเล็กนี่เป็นมวยซ้ายครับครบเครื่องอาวุธหนักแรงรุนแรงทุกลูกครับเตะขาต่อยหมัดเตะหนักต่อยแรงออกแล้วหวังผลได้ครับวงนอกเก็บกันบังโต้โต้หนักสวนคืนแรงนะครับดุดันนะแข้งซ้ายนี่เตะแน่นมากครับวงในมีลูกล็อกคอขวางหน้ายัดเข่าดันแทงเด้งตีสู้แข็งแกร่งแข็งแรงครับได้ลุ้นตลอดฟอร์มช่วงหลังของกิ่งซางเล็กมีชนะน็อกยก2เพชรมรกตทีเด็ด 99 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยจากนั้นครับไปชนะคะแนนยอดกฤษดายุทธชลบุรีครับที่เซ็นทรัลโคราชและล่าสุดครับไปชนะคะแนนก้องธรณีสอสมหมายครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยในการป้องกันแชมป์รุ่นไลท์เวท 135 ปอนด์นะครับ ฟอร์มช่วงหลังนี้ถือว่าสดจากไร่เลยนะครับชนะมารวดเลยนะกิ่งซางเล็กคู่เอกนำรายการครับพิกัด 135 ปอนด์นักรบวันนี้ต้อนรับการมาเยือนของกิ่งซางเล็กนะเปรียบเทียบกันไปแล้ววันนี้ครับผมชอบไปทางฝั่งเจ้ากิ่งซางเล็กอะครับมองว่าเป็นมวยที่อาวุธครบเครื่องครับอาวุธหนักแรงเตะหนักต่อยแรงได้ลุ้นตลอดอะครับเป็นมวยที่มีวินาทีทองนะจังหวะฉายจังหวะทำนี่ถือว่า ได้ลุ้นตลอดเลยนะครับเป็นมวยที่ซ้ายทั้งแถบครับซ้ายหนักซ้ายแรงหมัดหนักต่อยแรงด้วยหัวจิตหัวใจดีครับธาตุมวยนี่ถือว่าใช้ได้โดนต่อโดนบทเบียดเสียดสีกันไปแล้วมากยกทีต่อทีมองว่าน่าจะดูดีกว่าคู่ชกในวันนี้นะครับคู่เอกนำรายการครับผมออกชอบไปทางฝั่งกิ่งซางเล็กต่อหลัก2ดูว่าจะชนะนักรบแฟร์เทคครับเดี๋ยวมาทวนมวยรักมวยชอบครับในศึกมวยไทย7สีกันอีกสักครั้งนะครับคู่ที่1ของรายการครับเป็นมวยรอบปูนเสือสายซีคู่แรกผู้ชนะ ไปรอพบผู้แพ้ของคู่ที่2นะครับส่วนผู้แพ้นี่ตกรอบเลยนะครับผมออกชอบไปทางฝั่งวุฒิกรส่วนน้ำทานคีรีครับดูว่าจะชนะเพิงพระการสอสระชีพต่อด้วยคู่ที่2ของรายการครับเป็นมวยรอบสาย C ผู้ชนะเข้าสู่รอบ8คนต่อไปครับส่วนผู้แพ้ไปพบผู้ชนะของคู่ที่1ผมออกชอบไปทางฝั่งเกาะเต่าเพชรสมนึกดูว่าจะชนะฝ่ายพิฆาตสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนส่วนคู่รองของรายการครับแก้มือร้างตากันอีกครั้งผมออกชอบไปทางฝั่งมังกรทองสิทธิ์นายกทวีปตะพงครับดูว่าจะชนะวินมรัตนบัณฑิต และคู่เอกนำรายการครับ ผมออกชอบไปทางฝั่งกิ่งซางเล็กต่อหลัก 2 ดูว่าจะชนะนักรบเฟเทคครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยในรายการศึกมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์นี้ แฟนมวยชอบใครครับ ชอบนักมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ ฝากแฟนหมัดมวยทุกๆท่าน กดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้แฟนหมัดมวยทุกๆท่านร่ำรวยเงินทองครับ มีความสุขตลอดปีและตลอดไปสำหรับวันนี้ผมขอลาและสวัสดีครับ